สวัสดีค่ะ พบกับป้าแม้วในเรื่องราวของเอ่อเป็นทางการนิดนึงนะคะ คราวนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของใครเป็นใครในคณะรัฐมนตรี ในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ไปติดตามกันเลยนะคะ อันนี้เรื่องนี้นะป้าแม้วบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่กำลังจะขอสัญชาติสวิสนะคะ เพราะว่ามักจะมีคำถามเกี่ยวกับว่าใครรับตำแหน่งอะไร ใครเป็นประธานาธิบดีในปีนี้นะคะ ไปลองติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ การประชุมเลือกตั้งเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ คศสองพันยี่สิบ ปกติเขาก็จะมีประชุมกันทุกปีนะคะ เพื่อเปลี่ยนวาระหน้าที่ในการปฏิบัติงาน แล้วก็ความรับผิดชอบในกระทรวงต่างๆของคณะรัฐมนตรีนะคะ เพื่อทำงานในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือปีนี้นั่นเอง เขาก็เลือกกันตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อที่จะเริ่มงานปีนี้นะคะ แล้วก็คนที่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ย ก็ในวันปีใหม่เขาก็จะมากล่าวสุนทรพจน์นั่นเองนะคะ ดู นี่ค่ะโฉมหน้า คณะรัฐมนตรีแล้วก็เสนาบดี สมาพันธรัฐสวิสนะคะ ภาษาเยอรมันก็ Die sieben Mitglieder des Bundesrates und der Bundeskanzler นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งรูปเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนทุกปีนะคะ ปีนี้ก็ดูสวยนะ เห็น Bundeshaus ด้วย มาดูกันนะคะว่าใครเป็นใคร อันนี้นะ พอจบแล้วเนี่ยมาลองทายกันว่าคนนี้ชื่ออะไรนะคะ เริ่มจาก ซ้ายมือนะคะ ก็คือคนนี้ ก็คือรัฐมนตรีวิโอลาอัมเฮร์ต นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็คือรัฐมนตรีซิโมนิต้าโซมารุกานะคะ แล้วก็คนนี้ก็คือเป็นรองประธานาธิบดีด้วยนะคะ อิกนาซิโอ คาเซียส เป็นภาษาอิตาลีนะคะ เป็นเป็นคนนี้มีได้สองสัญชาติด้วย คือสองพาสปอร์ต อิตาลีแล้วก็สวิสนะคะ ส่วนคนนี้ปีนี้เป็นประธานาธิบดีนะคะ ชื่อเกพาเลมอ ชื่อภาษาฝรั่งเศสนะคะ อ่านยากนิดนึงนะ พาเมล่า ถ้าเราภาษาอังกฤษก็พาเมลิน ถ้าออกเสียงนะ เกพาเมล่า นี้ก็คืออายุเยอะที่สุดนะคะ รัฐมนตรี อูวลีเมาเรอร์นะคะ คนนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันเยอะหน่อย เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนี่ เพราะเขาเป็นรัฐมนตรีในเรื่องของ อ ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ คือรัฐมนตรีอาลัมเบสเซต นี่ก็ภาษาฝรั่งเศสเหมือนกัน นี่ก็รัฐมนตรีคารินเคเลอร์ซุตเตอร์นะคะ ส่วนคนนี้ก็คือเสนาบดีประจำคณะรัฐมนตรี คือคุณวอลเตอร์ ทูร์นเฮร์นะคะ อันนี้นะพอจบแล้วก็ลองมาทายกันว่าใช่จำชื่อได้กันไหมนะ ชื่ออะไรกันบ้าง นะคะ ค่ะสำหรับท่านแรกนะคะก็คือ Bundespräsident นะคะ ชื่อว่าเกพาเมลา เกิดวันที่ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ย่าง หกสิบสอง ปีนะคะ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเมื่อ เก้า ธันวาคม สองพันสิบห้า นะคะ สังกัดพรรค เอส วี พี นะคะ Schweizerische Volkspartei พรรคประชาชนสวิสนั่นเองนะคะ ท่านมาจากรัฐ โวนะคะ ภาษาฝรั่งเศส หรือว่าภาษาเยอรมันก็คือวัดนะคะ ภาระและก็หน้าที่ก็คือเป็นประธานาธิบดีนะคะในปีนี้ และก็ดูแลงานด้านเศรษฐศาสตร์ การศึกษา แล้วก็การวิจัยนะคะ ซึ่ง ดูแลมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ ภาษาเยอรมันก็คือ Das Eidgenössische Departement für Wirtschaft, Bildung und Forschung นะคะ ชื่อย่อว่า วี บี เอฟ นะคะ ค่ะ ตำแหน่งประธานาธิบดีนี่เขาเลือกมาจากคณะรัฐมนตรีที่มีอยู่เจ็ดคนที่เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วนะคะ ก็ ซึ่งมีวาระหนึ่งปี เขาไม่ได้เป็นประมุขของประเทศนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าหรือว่ามีตำแหน่งสูงกว่าคณะรัฐมนตรีคนอื่นๆอีกหกคนนะคะ ที่เลือกขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็นประธานในการ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีในการแสดงปาฐกถาพิเศษเนื่องในวันปีใหม่แล้วก็วันชาตินะคะ นอกจากนั้นแล้วก็คือเป็นตัวแทนในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็เข้าร่วมประชุมประจำปีขององค์กรสหประชาชาติด้วยค่ะ ค่ะ ท่านที่สองก็คือ Bundesrat Ignazio Cassis เป็นรองประธานาธิบดีของปีนี้ด้วยนะคะ เกิดเมื่อ สิบสาม เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ อายุก็เกือบ หกสิบ แล้วนะคะ เริ่มเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบ กันยายน สองพันสิบเจ็ด นะคะ พรรคที่สังกัดก็คือ เอฟ ดี พี นะคะ เป็นพรรคที่มีการรวมตัวของพรรคเสรีประชาธิปไตยกับพรรคเสรีนิยมแห่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มาจากรัฐเทซีนนะคะ ภาษาอิตาลีนะคะ มีภาษาอิตาลีเป็นภาษาราชการนะคะ ทำหน้าที่เป็นรองประธานาธิบดี แล้วก็ดูแลงานในกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ซึ่งก็ดูแลมาตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ สำหรับ Das Eidgenössische Departement für Auswärtige Angelegenheiten เอ ดี อาร์ นะคะ คนนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันนะคะ เห็นหน้ากันบ่อยๆนะคะ ในทีวีจากสถานการณ์โควิดนะคะ นั่นก็คือ Bundesrat อลังเบสเซ ท่านเกิดเมื่อ เก้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยังหนุ่มอยู่เลยนะ อายุ สี่สิบแปด ย่าง สี่สิบเก้า อ่อนกว่าป้าแมวอีก แล้วก็ท่านเริ่มมาปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันสิบเอ็ด นะคะ สังกัดพรรค เอส พี ก็คือ Die Sozialdemokratische Partei ก็คือพรรคสังคมประชาธิปไตยนั่นเองนะคะ มาจากรัฐไฟรบูร์กที่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ พูดภาษาฝรั่งเศส ภาษาราชการ แต่คือท่านส่วนใหญ่ท่านพูดได้หลายภาษานะในคณะรัฐมนตรีเนี่ย ภาระหน้าที่ก็คือดูแลงานในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะคะ เน้นในด้านของการประกันสวัสดิการผู้สูงอายุ แล้วก็งานในด้านสุขภาพนะคะ ซึ่งท่านดูแลมาตั้งแต่ปีคศสองพันสิบสอง แล้วนะคะ ก็นานพอสมควรนะ แล้วก็ภาษาเยอรมันก็คือ Das Eidgenössische Departement des Innern เอ ดี อี ท่านต่อไปก็คือ Bundesrätin Karin Keller-Sutter นะคะ ท่านเกิด ยี่สิบสอง ธันวาคม หนึ่งเก้าหกสาม นะคะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เริ่มเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีนี่ละเป็นเป็นสองคนล่าสุดนะคะ คือเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสิบแปด นะคะ สังกัดพรรค เอฟ ดี พี นะคะ มาจากสังกาเลนนะคะ ภาระและก็หน้าที่ก็คือดูแลงานในด้านของกระทรวงยุติธรรมและก็ตำรวจนะคะ ซึ่งดูแลมาตั้งแต่มกราคม สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ ชื่อภาษาเยอรมันของกระทรวงนี้ก็คือ Das Eidgenössische Justiz- und Polizeidepartement เอ เจ พี ดี ซึ่งดูแลหัวข้อที่สำคัญก็คือสิทธิของประชากรนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยภายใน รวมทั้งในเรื่องของผู้อพยพนะคะ ค่ะ ท่านต่อไปก็คือ Bundesrätin Viola Amherd นะคะ เกิดเมื่อคศหนึ่งเก้าหกสอง นะคะ ตอนนี้ท่านอายุ ห้าสิบแปด ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันสิบแปด นะคะ พร้อมกับคุณคารินนะคะ สังกัดพรรค เซฟาเพ คริสลิเค เดโมคราติเช โฟกส์พาไทย ก็คือพรรคประชาชนประชาธิปไตยคริสเตียนนั่นเองนะคะ มาจากรัฐวาลิสนะคะ ภาษาฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ มีภาระหน้าที่ในการดูแลงานด้านกระทรวงกลาโหมนะคะ งานป้องกันประเทศแล้วก็การกีฬา ซึ่งท่านก็ดูแลมาตั้งแต่มกราคม สองพันสิบเก้า นะคะ ชื่อภาษาเยอรมันของกระทรวงนี้ก็คือ Das Eidgenössische Departement für Verteidigung, Bevölkerungsschutz und Sport นะคะ วี บี เอส นะคะ ที่ งานหลักก็คือในเรื่องของการทหารนั่นเองนะคะ ท่านต่อมาก็คือ Bundesrat Ueli Maurer นะคะ ท่านอายุเยอะที่สุดในคณะรัฐมนตรีนะคะ ท่านเกิดวันที่หนึ่งธันวาคมหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ อายุเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ แต่ท่านยังกระฉับกระเฉงทำงานเก่งพูดสนุกด้วยนะคะ ท่านเริ่มเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันแปดนะคะ สังกัดพรรค เอส วี พี นะคะ มาจากรัฐซูริกนะคะ มีภาระหน้าที่ในการดูแลงานกระทรวงการคลังนะคะ เน้นในเรื่องของงบประมาณของรัฐแล้วก็ ภาษีนะคะ เผื่อใครมีปัญหาในเรื่องของเกี่ยวกับภาษีอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งดูแลมาตั้งแต่มกราคมสองพันสิบหกแล้วนะคะ สำหรับ Das Eidgenössische Finanzdepartement เอ เอฟ ดี นะคะ beschäftigt sich insbesondere mit dem Staatshaushalt und mit Steuerfragen นะคะ สำหรับท่านสุดท้ายในคณะรัฐมนตรีก็คือ Bundesrätin Simonetta Sommaruga เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ อายุ หกสิบ ย่าง หกสิบเอ็ด แล้วนะคะ แต่ก็คือว่ายังดูสาวอยู่เลยเนาะ สวยด้วย ปฏิบัติหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันสิบ นะคะ สังกัดพรรคของ เอส พี นะคะ พรรคประชา เอ้ย พรรคสังคมประชาธิปไตยนะคะ มาจากรัฐเบิร์น แล้วก็ดูแลงานในกระทรวงสิ่งแวดล้อมนะคะ การขนส่งพลังงาน แล้วก็การสื่อสารนะคะ ตั้งแต่มกราคมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ท่านต่อมาก็คือ Bundeskanzler Walter Thurnherr คนนี้เป็นเสนาบดีนะคะ ประจำคณะรัฐมนตรีก็คือกุนซือของคณะรัฐบาลนั่นเองนะคะ ทำหน้าที่ประสานงานระหว่างกระทรวงต่างๆนะคะ โดยจะเข้าร่วมประชุมกับคณะรัฐมนตรี สามารถที่จะให้คำแนะนำปรึกษา ต่อคณะรัฐมนตรีได้นะคะ แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงนะคะ นั่นเอง นี่แหละค่ะทั้งหมดของ คณะรัฐมนตรี ของสวิตเซอร์แลนด์ในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และนี่ก็คือห้องทำงานนะคะ ของคณะรัฐมนตรีนะคะ เวลาที่มีประชุมหรืออะไรก็ ทั้งคณะก็จะมานั่งประชุมกันในห้องนี้นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้นหนึ่งของอาคารรัฐสภาฝั่งตะวันตกนะคะ ห้องสวยงามทีเดียวเชียว เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ป้าแมวก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังจะขอสัญชาติสวิสนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็ต้องมีถามแน่นอน แต่ว่าจะเป็นใครนั้นเนี่ยป้าแมวก็ไม่รู้หรอกเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ